นะครับเอาละครับตอนนี้ คาริยอสโดนเปลี่ยนแดงดาครับได้โอกาสลงสนามเหลือเวลาอีกยี่สิบสองนาทีนะครับซีเสียบอลไปแล้วเอาละครับจูเนียร์ดูต้าไหลบอลมาคาเนโกะคาเนโกะโย
นี่นี่ดูจังหวะนี้ก่อนครับ จังหวะ ได้โหม่งนะครับ
เอาครับชิมิสึเอาบอลกลับมาบุกเอาครับลูกนี้ธีรศิลป์ธีรศิลป์ไหลต่อให้คาเนโกะคาเนโกะไม่มีมุมแล้วครับแล้วล้มลงไปโยโกฮาม่าเอฟซีโดนโหม่งโดยทัตสึตะธีรศิลป์เก็บได้จิ้มคืนกลับมา เปิดให้นากามุระเอาครับนากามุระมาอยู่ที่ซูซูกิ ธีรศิลป์วิ่งถลำไปครับ ไหลบอลต่อมา เอาละครับลูกนี้ธีรศิลป์หลุดไปแล้วลูกนี้เปิดมาโอ้โหโดนเข้ามาสกัดผู้ตัดสินว่าไงไม่ได้ครับ โอ้โหจังหวะหลุดมาลูกนี้เกือบครับแต่ไม่รู้ว่าเหมือนกับจะ เหมือนกับจะเปิดให้เพื่อนหรือเปล่าหรือว่ายังไงเดี๋ยวดูอีกทีครับ
นี่ครับจังหวะแทงทะลุช่องนะครับธีรศิลป์ไม่ล้ำหน้าครับ ธีรศิลป์ นี่โอ้โหเจ้าตัวมองเพื่อนนะครับ ถ้าดูจากภาษากายเนี่ยเขามองไปที่ฝั่งขวานะครับ นี่ครับแตะจังหวะนี้ แล้วไม่ได้จุดโทษด้วยครับ ครับ
มาจูเนียร์ดูต้าพักมาให้ธีรศิลป์และจูเนียร์ดูต้ายิงโอ้โหลูกนี้ มันไปตรงตัวครับของทางผู้รักษาประตูมินามินะครับ
โอ้ต้องชมการเล่นของ
เหลืออีกสามนาทีครับ ธีรศิลป์นัดนี้เนี่ยค่อนข้างมีส่วนร่วมกับเกม เปิดติดเอาครับจูเนียร์ดูต้าไหลมาให้ธีรศิลป์ธีรศิลป์คืนกลับมาแล้วบอลมา มินามิ มินามิเริ่มโดนบีบแล้ว โดนหลักมาซาโตะ คาเคอุจิยิงลูกนี้ฉลับอ้าวเป็นประตูเลยครับไล่มาเป็นสองประตูต่อสามครับชิมิสุ เอสพัลโดยของเกมกันครับ